สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ถ้าเราเข้าใจนะครับหลักในพุทธศาสนาเนี่ยนะครับพุทธศาสนานี่เรื่องที่เป็นแก่นแท้จริงๆคือเรื่องของจิตเลยนะเรื่องของความหลุดพ้นก็คือจิตที่หลุดพ้นนะจิตว่างนะครับจิตที่สิ้น กิเลสอาสวะนะจิตที่สิ้นสังโยชน์10เนี่ยอันนี้คือแก่นของพุทธศาสนาเลยคือเรื่องของจิตใจนะเพราะสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ย ก็คือตรัสรู้ในเรื่องของจิตนะว่าอะไรที่ทำให้ จิตมนุษย์นะครับนะเกิดความรู้สึกนะเป็นทุกข์ขึ้นมานะครับแล้วก็ ทุกข์นี้มันเกิดจากเหตุนะคือสมุทัยเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็ความดับทุกข์นะแล้วก็ หนทางแห่งความดับทุกข์นะครับอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยนะเป็นอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้มานะเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้ว เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจึงประกาศตั้งพระศาสนานะครับนะก็มี พุทธบริษัทนะ4นะประเภทนะก็คือเป็นนักบวชชายนักบวชหญิงนะภิกษุภิกษุณีแล้วก็มีชาวบ้านฆราวาสชายชาวบ้านฆราวาสหญิงนะอุบาสกอุบาสิกาเมื่อพระองค์ตั้งศาสนาได้มั่นคงแล้วนะครับเมื่อพระองค์นะมีพระชน อายุได้นะครับ80นะปีนะท่านก็เห็นว่านะก็สมควรนะเพราะว่าพระศาสนามั่นคงแล้วนะด้วยเสาหลัก4ต้นนะพระองค์ก็เสด็จสู่ปรินิพพานนั่นเองนะครับอันนี้คือเราต้องมองเห็นกันนะครับ จนผ่านไปนะ 2,565 ปีนะมาถึงทุกวันนี้ นะเรามองเห็นอะไรนะและสิ่งที่ผมจะชวนคุยกันในคลิปนี้ก็คือว่าเราพุทธศาสนาในปีพ.ศ. 3000 เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะในมุมมองส่วนตัวผมนะครับ ไม่ได้อ้างตำรับตำราใดๆนะก็มองจากเหตุปัจจุบันนะครับแล้วก็สิ่งที่มองเห็นต่อไปในภายภาคหน้านะในอนาคตนะครับ บรรพุทธศาสนาเนี่ยแก่นแท้อย่างที่บอกนะครับคือเรื่องของจิตใจนะถ้าเกิดใคร ยังไปหลงอยู่เรื่องของภายนอกนะครับซะส่วนใหญ่นะซึ่งพุทธศาสนาเนี่ยเรื่องภายนอกนะเช่นพิธีกรรมนะหรือว่าศาสนาวัตถุต่างๆเนี่ยนะก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เสียหายนะหรือว่าไปเกี่ยวข้องไม่ได้ แต่เกิดใครที่ไปยุ่งเกี่ยวกับภายนอกแล้วหลงลืมนะเรื่องที่เป็นแก่นแท้คือภายในจิตใจตนเองนะเรื่องของจิตนะเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนะซึ่งแสดงการทำงานของจิต นะว่าจิตมันเกิดความทุกข์ได้อย่างไรอะไรไปเกิดขึ้นในจิตอะไรเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์แล้ววิธีการที่จะดับทุกข์เนี่ยเป็นไปได้อย่างไร ตราบใดที่ไม่สามารถนะครับที่จะนะทำให้สิ้นเหตุนะของการเกิด มันก็วนเวียนอยู่ในนะห่วงโซ่ของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะตั้งแต่เกิดจนตาย ตายแล้วก็เกิดใหม่นะวนเวียนนะใน เขาเรียกว่าสังสารวัฏนะไม่มีจบสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแก่นแท้พุทธศาสนาคือเรื่องของจิตล้วนๆเลยนะเพราะฉะนั้น นะมาถึงทุกวันนี้นะต้องถามตัวเราเองนะว่าเรายังติดอยู่ที่เปลือกนะติดอยู่ที่กระพี้ หรือว่าเราไปถึงที่แก่นนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้นะก็จึงมาดูกันนะครับว่าจากปัจจุบันเนี่ยนะซึ่งพุทธศาสนาเนี่ยนะครับนะคนส่วนใหญ่นะครับยัง ไปถึงแก่นเนี่ยได้น้อยนะส่วนมากเนี่ยนะยังติดอยู่ที่เปลือกที่กระพี้อยู่ นะเพราะว่าเวลาเราฟังนะเห็นข้อมูลข่าวสารนะเทียบกับแผนที่หลัก นะแผนที่ในพระไตรปิฎกนะเรื่องของมรรค4ผล4นิพพาน1เนี่ยซึ่งเป็นแก่นในพุทธศาสนาเนี่ยเราบอกคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ไปที่แก่นนะคนส่วนใหญ่ยังติดอยู่ในเรื่องของ บุญนะในเรื่องของสวรรค์นะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเทพเทวดานะส่วนมากนะครับ ก็ มีเพียงส่วนน้อยนะครับที่ไปที่แก่นนะในพุทธศาสนานะครับอย่าว่าแต่นะเป็นชาวบ้านฆราวาสเลยนะฮะแม้แต่ผู้ที่ออกบวชนะปลงผมออกบวชเป็นนักบวช นะเป็นพระภิกษุนะหรือว่าในสมัยนี้นะก็ไม่มีนะภิกษุณีแล้วนะก็มีแม่ชีสามเณรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเรามาดูนะว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับว่า ปี 2565 นะครับนะถ้ามองจากปัจจุบันเนี้ย นะเราจะคาดการไปในอีกประมาณสัก500 ปีนะปีพ.ศ. 3000 เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะเราก็ดูก่อนแล้วกัน อย่างข่าวสารที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าผู้ออกบวชนะผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบนะที่ประกาศตน นะว่าจะดำเนินรอยตามนะพระศาสดานะครับเพราะว่าพระศาสดาเนี่ยท่านก็ทรงออกผนวดนะก็เป็นพระภิกษุก่อนนะแล้วพระองค์ก็บรรลุนะเป็นพระอรหันต์นะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากนะข่าวสารที่ออกมาบ่อยๆนะเรื่องของพระภิกษุละเมิดพระธรรมวินัยไม่เคารพพระธรรมวินัยนะบางท่านก็ออกมาทำให้เสื่อมเสียเสื่อมศรัทธาเนี่ยนะเพราะว่าไม่เคารพในพระสัทธรรมในพระธรรมวินัยนะอันนี้เป็นสัญญาณอันตรายนะเพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่มีภิกษุณีแล้วก็เหลือเสา3ต้นนะจากเดิม4ต้นนะว่าถ้าเกิดเสานะ ที่เป็นพระภิกษุเนี่ยสั่นคลอนอันนี้ก็อันตรายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า แก่นนะในพุทธศาสนาเนี่ยสูงสุดก็คืออรหัตผลหรือพระอรหันต์นั่นเอง ซึ่งเกิดขึ้นได้ยากนะในชาวบ้านฆราวาสนะ พระอรหันต์เนี่ย นะจะอยู่ใน เพศภิกษุนะภิกษุณีเนี่ยมากกว่านะเพราะฉะนั้นถ้าบุคคลในปัจจุบันเนี่ยนะยังติดอยู่ในพิธีกรรมนะพระภิกษุนะยังติดอยู่ในพิธีกรรม ในเรื่องของศาสนาวัตถุศาสนาพิธีนะมากเกินไปนะแต่ว่าไม่ได้มุ่งเน้นพัฒนาจิตนะไปสู่มรรคผลนิพพานนะเพราะฉะนั้น ก็คาดการณ์ได้ว่าในอีก500ปีเนี่ยนะถ้ายังทิศทางเป็นไปเช่นนี้ นะที่ผู้คนส่วนใหญ่ก็ดีนะพระภิกษุในวัดเองก็ดีเนี่ยยังติดอยู่ที่ ศาสนาวัตถุหรือวัตถุมงคลต่างๆนะครับนะก็จะทำให้ผู้ที่ไปถึงนะแก่นพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยนะก็คือเป็นพระอรหันต์เนี่ยลดน้อยถอยลงไป และถ้าเกิดพระอรหันต์นะไม่มีในที่สุดนะก็จะเหลือแต่พระอนาคามีเห็นไหมฮะถ้าเรามองตามหลักเหตุผล พระอนาคามีนะส่วนใหญ่ก็คือผู้ที่ออกบวชอีกแล้วก็อยู่ในเพศของพระภิกษุ นะถ้าเกิดพระอนาคามีไม่มีนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านะมัวแต่ไปติดอยู่ที่เปลือกนะหรือว่ากระพี้นะครับของ พุทธศาสนานะครับเมื่อพระอนาคามีหมดไปเห็นไหมฮะ ก็จะเหลือแต่พระสกทาคามี นะครับแล้วก็พระโสดาบันซึ่งพระสกทาคามีเนี่ยนะสามารถอยู่ได้นะทั้งเพศของชาวบ้านฆราวาสแล้วก็นักบวชนะครับเพราะว่าในสมัยพุทธกาลก็จะเห็นนะครับว่าพระอริยบุคคลนะขั้นพระโสดาบันพระสกทาคามีเนี่ยเป็นชาวบ้านฆราวาสก็มีอยู่มากนะครับแต่ที่บอกนะครับเมื่อพระอรหันต์สิ้นไปพระอนาคามีหมดไป นะพระสกทาคามีก็ไม่สามารถที่จะตั้งมั่นอยู่ได้นานเช่นเดียวกันก็จะหมดไปในที่สุดและสุดท้ายก็ถึงพระโสดาบันนะซึ่งก็เป็นชาวบ้านฆราวาสนะครับก็จะหมดไปในที่สุดนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยนะโดยที่ทิศทางยังเป็นเช่นนี้ไปนะ ผู้ที่รักษาพระศาสนานะไม่มุ่งเน้นที่จะประพฤติปฏิบัติทางใจ นะไม่พัฒนาจิตพัฒนาใจไปที่แก่นมรรค4ผล4นิพพาน1นะก็เป็นไปได้ว่านะในอีก สัก500ปีนะในปีพ.ศ. 3000เนี่ยพุทธศาสนานะครับเสา หลักนะก็จะงอนแง่นมากขึ้นนั่นเองนะซึ่งแน่นอนนะครับมันก็เป็นภัยอันตรายนะต่อผู้ที่ปรารถนานะหลุดพ้นปรารถนาการย่นย่อภพชาติในสังสารวัฏนะครับเพราะว่านั่นหมายถึงว่าพระสัทธรรมนะก็ จะ ส่งสัญญาณนะว่าจะอันตรธานหายไปนะคำว่าหายไปคือหายไปจากจิตใจ ของ พุทธบริษัทนั่นเองนะเพราะพุทธบริษัทเนี่ยนะไม่มุ่งเน้นพัฒนาที่จิตใจ ไม่มุ่งเน้นที่แก่น นะในคำสอนในพุทธศาสนานะไม่มุ่งเน้นที่มรรค4ผล4นิพพาน1นะถ้าไปติดอยู่ที่เปลือกนะติดอยู่ที่ศาสนาวัตถุนะศาสนาพิธีนะครับศาสนาสถานนะแต่ว่าไม่มุ่งพัฒนาที่จิตใจตนเอง ในที่สุดนะพระธรรมก็จะอันตรธานหายไปสิ่งนี้พระเจ้านะท่านทราบมาล่วงหน้าก่อนอยู่แล้วนะเพราะมันเคยเกิดขึ้นมานะจากอดีตนะครับแล้วก็จะเป็นต่อไปในอนาคตก็จะมีพระเจ้าองค์ต่อไปนะมาตรัสรู้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ห่วงใยตัวเองนะห่วงใยการเวียนว่ายตายเกิด นะที่พระสัทธรรมอันตรธานก็รีบเร่งขวนขวายนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ